รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพาไป ไปงมหอยนะครับ ไม่ใช่ไปตกปลานะครับ วันนี้ผมจะพาไปงมหอยนะครับ พื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะ เดินทางไปรับหลานๆนะครับ เพื่อที่จะไปงมหอยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกหอยนี้ว่าหอยอะไรนะครับ แต่บ้านผมเขาเรียกว่า หอยกาบ นะครับ หรือบางถิ่นเขาเรียกว่าหอยกี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้าๆท่านไหนเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์ลงมาที่ ช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ ไอโฟนสวัสดีกล้องหน่อยครับ สวัสดีครับ นี่น้องไอโฟนครับ นี่ครับบรรยากาศของ บึงธรรมศาลานะครับ ผมก็ตกปลาอยู่ตรง ตรงนั้น นะฮะ ตอนนี้ผมจะพาไปดูงมหอยครับ
มาแล้ว
นี่ครับบรรยากาศงมหอย โชว์หน่อยโชว์หน่อยป๊าด
<laughs> อันนี้แค่แค่แบบบอสได้นี่
ถังแล้วถังแล้ว
แค่ basic basic นิดนึงได้นี่
จากนาทีเนี่ยนี่
แป๊บนึงประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ
โอ
โง่หลาย้
แต่นี่ไปหาอีกมาเลี้ยงนี่ประมาณสามถัง
เอ้ยไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมด
เฮ้ยหลายขั้วอยู่
ไปเผื่อไปเผื่อ เผื่อเพื่อนบ้าน
ผู้ใดอยากได้ก็มาหาเอาเด้อ
บรรยากาศดีมากครับ
เอามาพอ
ผิดอย่างเดียวร้อนครับ
บรรยากาศดีฮานจังเลยวะ
<laughs>
อืม ลองดู
เดี๋ยวลอง ลอง งมลงไปแล้วเอาขึ้นมาใหม่ดูนะ
ขึ้นมาเบื้องเร็วก่อน
รอบเดียวนะรอบเดียวทีเดียวนะ มันเยอะจริงครับ ไม่มีคนกินนะดูดิโอ้โห ขึ้นมาทีละสิบยี่สิบลูกครับ
แต่ต้องเลือกครับ
เออ
มันหน่วยหน่อยเขาเก่าแต่หน่วยใหญ่ๆ
เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆครับลูกเล็กๆก็เอาเหมือนกันครับ
ปล่อย ขึ้น ขึ้นธรรมชาติตัวเนาะ
เอาคืนธรรมชาติไปครับ
เออ ยายสนุกกิน
ทักทายหน่อยครับทักทาย กล้องหน่อยครับผม อยากฝากบอกอะไรถึง พี่ๆเพื่อนๆที่เขาเข้ามาทำมาหากินอยู่ที่นี่บ้างครับ
อ่าใครอยู่แถวละแวกนี้ก็มาได้นะครับ เพื่อนเยอะครับ
ช่วยกัน ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เวลามาเราก็เอาอะไรมากินแล้วแต่เวลาเรากลับเราต้องเก็บขยะกลับไปด้วยนะคะ ธรรมชาติจะได้อยู่กับเรานานๆค่ะ
โอ้ดูครับ ปลาขึ้นใกล้ๆคน
เดี๋ยวสิพาไปบ่อปลา
อันนี้บ่อหอย คลิปผมไม่รู้จะตัดยังไงครับวันนี้ ตั้งใจจะมางมหอยมา
สาม
หมายแรกได้ไปตกปลาครับ ตกได้ถึงสองนาทีมั้งครับ ได้ปลาหมอมาตัวเดียวนะครับแล้วต้องย้าย วางแผนใหม่อีกครับ
น้ำมันเยอะ
อ่าอันนี้เป็นหมายที่สองครับหมายนี้มีหอยครับต้องกลับมาทำคลิปงมหอยอีกทีนึง แล้วก็ตกปลาไปด้วยครับผมไม่ได้ซีเรียสครับผมตกปลาเอาบรรยากาศครับผมเพราะว่า คนเราก็ทำมาหากินครับดู ทำมาหากินเหมือนกันครับโน่นใส่ตาข่ายครับ กลางน้ำ ฝั่งโน้นก็หว่านแห ฝั่งโน้นก็ยก ยกยอครับโน่นยกยอไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอยู่ไกล ฝั่งโน้นหว่านแหครับ ส่วนผมก็ทั้งตกปลาทั้งงมหอยครับวันนี้
ปีนลังกาเดี๋ยวสิท้ายคลิปสดปีนลังกาลง
ครับ นี่คือ การหาอยู่หากินนะครับของพี่น้อง นะครับบ้านๆของเรานะครับ หรือใครอยากจะชอบบรรยากาศแบบ ในเมืองก็เข้าไปอยู่ในเมืองครับ แต่ว่า ใครที่ชอบบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้นะครับ ก็ มีอยู่ทุกพื้นที่นะครับของประเทศไทย นะครับ ครับ ตอนนี้ต้องเอาถังใหม่ครับ เอาเอาเอาถังนี้มาเลยไหม เอาไปเก็บแล้วเอาถังใหม่มา สี่ถังพอวันนี้ไม่ต้องเยอะ เอาหอยสักสี่ถังสีพอไม่ต้องเอาเยอะ โอ้หัวทิ่มลงน้ำนะครับ ดูครับบรรยากาศรอบด้านครับ ตรงนี้เขาจะขายที่ดินใครใครมีตังค์มาซื้อเลยครับเนี่ย
ไร่ละสี่ล้าน
ขายที่ดินไร่ละสี่ล้านบาทติดน้ำนะครับ ถมที่ให้เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้